นาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทือง เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล
สวัสดีครับ เดินหน้าประเทศไทยกับผมสุภชาติสุภเมธีนะครับจากหนังสือ 70 เส้นทางตามรอยพระบาทในหน้า 68 ครับผมพาผู้ชมเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับมาที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ครับมาที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับที่นี่นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรที่สำคัญแล้วนะครับมาที่นี่เราจะได้เรียนรู้องค์ความรู้ทางด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ที่พระองค์ทรงพระราชทานไว้ให้กับคนไทยกันด้วยนะครับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนที่ผมเห็นในวันนี้นะครับมีแต่ความสดชื่นสภาพแวดล้อมเป็นที่พักผ่อนให้กับนักท่องเที่ยว แต่หากว่าเมื่อผมได้พูดคุยกับชาวชุมชนที่อาศัยอยู่ในแถบนี้ ทุกคนกลับเล่าว่าเมื่อก่อนนั้นไม่ได้เป็นเหมือนในปัจจุบันครับ
เมื่อก่อนนั้นมันก็พื้นที่แถวนี้มันก็ เป็นทราย เป็นพื้นที่ทรายแบบ มันปนดินเหนียวมั่งแต่บางที่เนี่ยมันจะเป็นทรายแบบ จะทำการเกษตรเนี่ยมันจะปลูกอะไรมันก็จะไม่งาม โดยมากเป็นพื้นที่ข้างห้วยข้างอะไรเนี่ยมันจะเป็นทราย ไอ้พื้นที่ป่าคล้ายๆว่าป่าเสื่อมโทรมก็ยังพออุดมสมบูรณ์อยู่ นะ แล้วตอนผมเข้ามา เนี่ย50 กว่าปีเนี่ย พื้นที่แถวนี้มันเตียนหมดแล้วก็มีมองเห็นก็มีแต่ทราย
ครับแต่เดิมนะครับก่อนที่จะได้เข้ามาที่ศูนย์นี้นะครับ ก็คือเราก็ยังทำแบบเป็นพืชเชิงเดี่ยวนะครับประสบปัญหาเรื่องดินนะครับเรื่องดินปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงามนะครับเพราะว่าในบรรพบุรุษ เรานั้นเนี่ยปลูกกันมาแล้วก็ทำให้ มีการปลูกซ้ำซ้อนมีการปลูกพืชอย่างเดิมซ้ำซ้อนหลายปีก็ทำให้เป็นปัญหานะครับ
ความแห้งแล้งของพื้นดินแห่งนี้จึงทำให้กำนันตัดสินใจถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องจากเห็นว่าหมดทางที่จะฟื้นฟู ซึ่งพระองค์นั้นได้สำรวจปัญหาสภาพพื้นที่ด้วยพระองค์เอง เมื่อทราบข้อเท็จจริงแล้วจึงได้พระราชทานแก่หน่วยงานต่างๆและส่งพระราชทานให้จัดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จนเกิดเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ที่มีชีวิตที่ผมได้มาชมในวันนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่นะครับที่นี่ยังมีบริการรถรางให้ได้นั่งท่องเที่ยวชมพื้นที่โดยรอบกันด้วยจะมีจุดที่น่าสนใจยังไงบ้างตามผมมาเลยนะครับ พี่รองครับอย่างถ้าผมจะถามว่าอย่างบ้านนี้ฮะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ที่นี่คืออะไรครับ
ครับตรงนี้เป็น เรียกว่าพระตำหนักสามจั่ว
อืมครับ
เป็นบ้าน เรือนไทยมีลักษณะสามจั่วที่ในหลวงท่านรัชกาลที่9เนี่ยท่านทรงออกแบบเอง
ครับ
โดยบ้านหลังนี้จะใช้วิธีการเข้าลิ่มจะไม่มีการใช้ตะปูซึ่งจะเป็นลักษณะของบ้านสมัยโบราณ
หมายถึงบ้านหลังนี้พระองค์ทรงออกแบบด้วยตัวเอง พระองค์ท่านเคยเสด็จมาประทับที่นี่นี่ล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ปี 40 นะ
อืม
ปี 40 ท่านมาทรงงานภายในศูนย์แห่งนี้แล้วก็ ท่านเข้ามาทรงงานพื้นที่ด้านในนี้
ครับ
นะครับแล้วก็มาวางโครงงานต่างๆแล้วก็ให้ข้าราชการต่างๆเนี่ย มาถวายงานให้ทราบนะครับท่านก็จะมีข้อ ต่อไปการแก้ปัญหาต่างๆในพื้นที่ของเรา
ตอนที่เสด็จมานี้ประชาชนที่นี่เฝ้ารับเสด็จยังไงบ้างไหมครับ
รู้ว่าท่านมาเนี่ย มาตั้งแต่ที่ 4 ที่ 5 เลย
อืมครับ
มาซึ่งมาคอยซึ่งช่วงนั้นเนี่ยตามที่ อดีตผอ.ศูนย์เนี่ย บอกว่า กำหนดการคือมีชาวบ้านถวายที่ที่บางค้า ก็ลุ้นว่า ในหลวงจะเสด็จมาดูที่ที่นั่นแต่ว่ากลับกลายเป็นท่านมาที่นี่ นะครับแล้วก็ช่วงวันนั้นในช่วงเดือนเมษายนนี่ก็เกิดพายุแล้วก็ฮอเฮลิคอปเตอร์เนี่ย มาที่เนี่ยบอกค่อนข้างลำบาก ชาวบ้านคอยจนบ่ายแล้ว
ครับ
ก็มีเสียงวิทยุถามกลับไปทางทหารนักบินบอก แต่ในหลวงจะเสด็จไหม
ครับ
แต่ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านได้ยินท่านตอบกลับมาในวอผ่านนักบินแล้วว่า ฉันจะมาบ้านฉัน
พี่รองครับอย่างจุดตรงนี้ที่เรามาดูต่อมานี้เป็นจุดอะไรครับ
จุดนี้เป็นทฤษฎีใหม่
อืมครับ
และเป็นการใช้ประโยชน์ ของพื้นที่เนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ครับ
นะครับโดยรูปแบบการทำงานเนี่ย แล้วก็จะเป็นการแบ่งพื้นที่จัดสรรปันส่วนต่างๆนะครับ
ครับอ๋ออย่างที่บอกว่าจุดทฤษฎีใหม่นี่คือตามพื้นที่นี้เลยยังไงบ้างครับให้อธิบายนิดนึงครับ
ตรงนี้ทำไม่ยากนะครับทำไม่ยากมีอันดับแรกเนี่ยนั่นคือการ ชั่งใจการวัดใจตัวเองก่อนว่า ทำได้ไหมการอยู่แบบพอเพียงหลายคนพูดได้นะแต่ว่าทำค่อนข้างลำบาก
คือจะพูดถึงว่าหัวใจสำคัญในการที่จะทำแบบนี้คือการทำใจก่อนเลย
การทำใจให้ได้
อ๋อครับ
เพราะว่าการอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวสามีอยู่ได้ ภรรยาด้วยลูกด้วย
ครับ
หลายคนบอกว่าพอเพียงเนี่ย แต่ละคนวัดต่างกันนะ
ครับ
สำคัญก็คือทางสายกลางนะครับพอประมาณเขาเรียก3ห่วง2เงื่อนไขพอประมาณมีเหตุผลภูมิกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคุณธรรมเนี่ยจำเป็นจะต้องนำความรู้
ที่เราเห็นการแบ่งพื้นที่ตรงนี้ก็คือนี่คือทฤษฎีใหม่เลย
ตามนี้เลยฮะอันนี้10ไร่นะครับก็จะเป็นในส่วนของสีเขียวนั่นเป็นไม้ผลนะครับสีเหลืองนั่นเป็นแปลงนานะครับขอบน้ำเงินที่เป็นนาข้าวแล้วก็สีฟ้านี่เป็นสระน้ำ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เวลารอบๆบ้านเราเนี่ยนะครับจะเห็นว่า อย่างที่บอกบ้าน1ไร่เนี่ยเราก็ไม่ได้ปลูกบ้านเต็ม1ไร่อยู่แล้วรอบๆบ้านก็เป็นพืชสมุนไพรที่ใช้ได้จริงฉะนั้นวันนี้เนี่ยให้มีไว้เริ่มจากการแบ่งพื้นที่ก่อนขุดสระปลูกไม้ผล แบ่งทำนาบ้างนะครับแล้วก็5 ปีขึ้นไปเนี่ยไม้ผลจะโตมากขึ้น
ซึ่งเหล่านี้เราสามารถมาเรียนรู้ที่เขาหินซ้อนนี้ได้
มาเรียนได้เลยทำไม่ยากยากที่สุดสำหรับตรงนี้การทำใจเนี่ยฮะ
หัวใจหลักเลย
หัวใจหลักการทำใจว่าจะอยู่ได้ไหม
พอครับถามถึงว่าถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวหรืออย่างตัวผมเดินทางมาที่นี่มาที่เขาหินซ้อนจะได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
อ๋อต้องบอกว่าสิ่งที่เราจะได้รู้ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน
ครับ
อันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้นะครับมีมากมายเลยล่ะนะครับ สิ่งแรกที่อยากให้เรียนรู้คือ การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาดินน้ำและป่าไม้ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเป็นทะเลทรายเลย
ครับ อืมครับ
นะไม่มีต้นไม้เลยนะครับ
ไม่มีแม้แต่ต้นเดียวเลย
ไม่มีแม้แต่ต้นเดียวนะครับ
อืมครับ
นั้นสิ่งที่เราเห็นตรงนี้เป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นใหม่ทั้งนั้น
ครับ
นะครับถ้าเราเข้ามาเราจะรู้ว่า เฮ้ย มันเป็นไม่ได้อย่างไร
ครับ
นะครับที่พระอาชีพพระองค์ที่ให้สร้างตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาสิ่งแรกที่เราเห็นคือป่าไม้เข้ามาเห็นชัดเจน
ครับ อืม
เห็นแหล่งน้ำ
ครับ
เห็นพืชพันธุ์ธรรมชาติเห็นพืชพันธุ์ด้านการเกษตรซึ่งฟื้นฟูขึ้นมาได้อย่างดียิ่ง
ครับ
อันต่อมาคือว่า เรียนรู้เรื่องของแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
นะครับซึ่งพระองค์นะครับได้แนะนำให้เกษตรกรไทยนะครับ
อืม
วางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารและก็อาชีพ
ครับ อืม
สิ่งแรกคือถ้าเรามีความมั่นคงด้านอาหารคือว่า เรามีอยู่มีกินนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อเรามีพื้นที่ทำการเกษตรเราก็จะมีอาชีพที่มั่นคง
ครับ
แล้วการทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่นี้พระองค์บอกว่าเราอยู่ได้อย่างพอเพียง
ครับ
นี่คือก้าวแรกของการพัฒนา เมื่อไรที่มนุษย์มีอยู่มีกินเนาะ
อืม
มีที่มีงานทำนั้นการพัฒนาด้านอื่นมันก็จะเกิดขึ้นมาได้
ครับ
เพราะไม่ห่วงเรื่องการอยู่การกินแล้วไม่ห่วงเรื่องอาชีพแล้ว
ครับ
มีงานทำครับอันนี้คือเรื่องต่อมาอันต่อมาคือ เรามีจุดเรียนรู้ ในทุกจุดหมายความว่าด้านอาชีพเรามี12หน่วยงาน
ครับ
ที่ร่วมกันพัฒนาพื้นที่อย่างนี้แต่ละหน่วยงานก็จะมีจุดเรียนรู้เรื่องอาชีพต่างๆนะครับสมมติจุดที่
อืม
ของงานประมงก็จะมีเรียนรู้เรื่องการผลิตกบผลิตปลา
ครับ อืม
นะครับพอมาเรื่องของงานส่งเสริมก็เรียนรู้เรื่องการผลิตไม้ผลต่างๆการปลูกมะนาวการตอนกิ่งต่อทาบกิ่งต่อกิ่งอะไรพวกนี้นะครับมากรมวิชาการ
ครับ
ก็เรียนรู้เรื่องการผลิตเห็ด
อืม
นะครับเห็ดชนิดต่างๆการผลิตไม้ดอกชนิดต่างๆนะครับมางานพัฒนาดินก็เรียนรู้เรื่องของ การใช้ยาแฝก
ครับ
นะครับการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำนะครับโดยเฉพาะการเราทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นะฮะ
อืม ครับ
เราก็จะสอนเรื่องพวกนี้นะครับการ เราจะมาถึงงานปศุสัตว์ก็จะดูเรื่องการผลิตเป็ดไก่นะครับการผลิตเป็ดการผลิตไก่
อืม
การผลิตสัตว์ต่างๆแล้วก็จะมีพวก สัตว์สวยงามพวกนกยูงนกกระจอกเทศซึ่งเด็กๆตรงนี้จะชอบมาก
ครับ
นะครับ
อืม
นอกจากนี้เราว่า พวกบอกว่า ศูนย์เรียนรู้เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต
ครับ
ก็หมายความว่า นอกจากจะได้องค์ความรู้แล้วก็ได้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
ครับ
คล้ายๆสวนสาธารณะ
ครับ
เข้ามาแล้วร่มรื่นสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแบบถ้าไม่ได้เรียนรู้ด้านการเกษตร
ครับ ครับ
จุดถ่ายรูปจะเยอะมากนะครับจะมี
อืม
ทุ่งปอเทืองสวนดอกไม้นะครับ
ครับที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยใช่ไหมครับครับ
ด้านเราเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นสวนอันนี้ คือเป็นสวนปลูกถั่ว
ครับ
แต่ปลูกถั่วแล้วไม่ใช่ปลูกถั่วเหมือนกับชาวบ้าน
ครับ
ปลูกถั่วแล้วสวยงามด้วย
ครับสามารถเปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ถ่ายรูป
เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปได้นะครับอย่างอ่างเก็บน้ำห้วยเจ๊กอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
นะครับนั้นริมอ่างก็จะมีดอกไม้สวยงาม
ครับอย่างถ้าคนที่จะเดินทางมาเที่ยวก็ไม่ใช่แค่มาเที่ยวมาถ่ายรูปอย่างเดียวได้มาเรียนรู้องค์ความรู้ที่พระองค์พระราชทานไว้ให้ด้วย
ครับ ใช่ ใช่
อืม
ก็บอกว่าพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทำให้ประเทศไทยพระองค์ให้ โดยที่ไม่มีข้อแม้พระองค์ทำให้ทุกอย่างตลอดชีวิตที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์นะครับ
ครับ
อันนี้เราอยากให้ประชาชนชาวไทยว่า พระมหากรุณาธิคุณตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะทดแทนพระองค์อย่างไรสิ่งที่เราทำได้คือ ทำตัวเองให้ดีที่สุดทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก็ฝากทุกคนนะครับว่าถ้าเราทำหน้าที่ตัวเองที่สุดโดยไม่เบียดเบียนใครรู้จักให้รู้จักเสียสละประเทศไทยจะมีความสุขอย่างยั่งยืนครับ
ภูมิใจที่ได้เดินตาม รอยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความภาคภูมิใจ แม้บางวันจะเหนื่อยนะครับเหนื่อยแล้วก็ นะครับ พระองค์ท่านทำงาน เหนื่อยมา มากยิ่งกว่าเราเป็นเพียงเศษเสี้ยวนะครับบางครั้งเราทำเพื่อ แนวพระดำริที่พระองค์ท่านอยากจะให้ชาวไทยนั้น ได้รับทราบโครงการแล้วก็ได้นำไปใช้นั้นให้มากที่สุดเราก็ ภาคภูมิใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ โครงการของพระองค์ท่านนั้น สืบทอดแล้วก็เผยแพร่ไปยังชนบทที่ครัวเรือนที่ยังด้อยโอกาสอะไรหรือยังไม่เข้าถึงนะครับ
ภาคภูมิใจมาก ที่ได้ เอาความรู้ของพระองค์ท่าน ไปประยุกต์ใช้ในของ
ด้วยน้ำพระทัยของพระองค์นะครับที่ไหลรินลงสู่พื้นดินในแห้งแล้งแห่งนี้ให้พลิกกลับฟื้นคืนมามีชีวิตและเขียวขจีอีกครั้งคงจะไม่เกินไปนะครับถ้าผมจะบอกว่าคนไทยช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินของพระองค์หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยผมสุภาชาติสุภาพเมธีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี
ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติ